กราบนมัสการพระองค์เจ้าที่เคารพ แล้วก็ สวัสดีโยคีทุกท่านนะคะ ก็ได้มาปฏิบัติธรรมครั้งที่นี่เป็นครั้งแรกนะคะ ก่อนอื่นก็ ก่อนที่จะมาค่ะ ไม่ได้คิดอะไรมาก คิดแต่ว่าอยากจะปฏิบัติธรรมให้พ่อ เพราะพ่อเพิ่งเสียชีวิตไปด้วยโรคหัวใจล้มเหลว ก็ไม่คิดว่าพอมาถึงที่นี่จะได้รู้ว่าตัวเองก็เป็นโรคหัวใจเหมือนกัน ในช่วงที่ปฏิบัติธรรมช่วงวันแรกๆอะค่ะ มีความรู้สึกว่าจิตใจว้าวุ่นมาก เพราะด้วยภาระหน้าที่ของตัวเองที่มีเยอะ งานทุกสิ่งทุกอย่างมันจะเข้ามาใน สมองตลอดเวลาเลย พอพระอาจารย์บอกว่าลองให้ปิดวาจาดู มีความรู้สึกว่าตัวเองสงบลงมาก แล้วก็ สงบได้สักพักหนึ่ง พอรู้อีกทีหนึ่งว่าจะต้องได้กลับบ้าน มีความรู้สึกว่าสติเริ่มจะไม่อยู่แล้ว เริ่มจะกลับไปเป็นเหมือนเดิมแล้ว มีความรู้สึกว่า อืม กลับไปครั้งนี้ค่ะ สมาธิสติ อาจจะนำไปใช้ในชีวิตประจำวัน ไปใช้ในการทำงาน ได้มาก ขึ้น ถึงจะได้ไม่มาก อาจจะได้ไม่มาก เท่าที่จะตั้งใจไว้ แต่ก็คิดว่าน่าจะได้เพิ่มขึ้นนิดนึงอะค่ะ ด้วยภาระหน้าที่ที่ต้องใช้ความคิดอยู่เสมอ สมาธิเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญ ดังนั้นสิ่งที่พระอาจารย์พร่ำสอนมาทุกวันที่ปฏิบัติอยู่ณ วัดแห่งนี้ จะเอานำไปใช้ไปปฏิบัติ ให้ได้มากที่สุดเจ้าค่ะ